กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับวันนี้มาติดตามสถานการณ์ข่าวการตรวจสอบนะเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและตอนนี้มันกำลังต้องใช้คำว่าแหกกันนะแหกหรือว่าปั่นนะเพื่อชาติเพื่อให้ประชาชนได้รู้ รายละเอียดของโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับคือตอนนี้มันลุกลามบานปลายโอเคนะลุกลามบานปลาย นะต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าจากเดิมเนี่ยนะเรื่องสแกมเมอร์ เรื่องของการเปิดรับบริจาคเรื่องของการช่วยกองทัพ ตอนนี้มันมาถึงเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วมันกำลังไปเรื่องอะไรอีกเนี่ยคุณผู้ชมครับมีเรื่องของซีเกมการโกงเงินนักกีฬาค่าทำงานแล้วก็อีเวนต์อื่นๆเห็นไหมฮะ มันลุกลามบานปลายแล้วสรุปก็คือ คุณไผ่ลิกสส จากจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะเขาก็บอกว่านี่เขาไม่มีแชทนะ เดี๋ยวเขาจะเปิดออกมาคุณไอซ์ให้เปิดไหมไอซ์รัชนกให้เปิดไหม ไอซ์ก็บอกว่าเปิดเลยเปิดเลยนะตอนแรกคุณไผ่ลิกบอกว่าจะเปิดวันนี้แต่กระแสมันร้อนนะแกก็เลยตัดสินใจเปิดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาดูนะฮะ คือแสดงว่าในกลุ่มที่คุณไอซ์เนี่ยคุยผ่านทางไลน์หรือผ่านทางอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันมีมันมันมีหนอนบ่อนไส้หรือเปล่า นะ <laughs> คุยงานกันเป็นการภายในแต่มีคนแคป และสุดท้ายก็ไปอยู่ในมือของคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะจะเรียกว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกันได้หรือเปล่าก็ลองไปพิจารณากันดูแสดงว่ามันต้องมีไส้ศึกมันต้องมีเกลือเป็นหนอนนะหรืออะไรยังไงกันแน่ คุณไผ่ลิกก็บอกว่าไอซ์เนี่ยมีลักษณะของการปั่น นะทำเป็นขบวนการ เพื่อสร้างคะแนนเสียงของพรรคหรือว่าสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันแน่ นี่ฮะไผ่เอามาแฉแบบนี้นะครับ นี่เป็นแชทนะถามว่าไอ้ปั่น ปั่นเพื่อคะแนนหรือว่าปั่นเพื่อประชาชน ซึ่งอันนี้คุณผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ ถ้าเขาปั่นแล้วเนี่ยประชาชนชอบเขาก็จะไปลงคะแนนให้เพราะไอซ์รัชนกก็พูดชัดเจนว่าเธอเป็นนักการเมือง นักการเมืองก็ต้องทำงานให้ประชาชนชอบ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมาเลือกไงคุณผู้ชมต้องเข้าใจหลักก่อนนะ ประชาชนจะไปเลือกนักการเมืองเนี่ย ถ้าเป็นการเลือกเพราะผลงานเนี่ยอันนี้ใช่เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการเลือกเพื่อ ซื้อเสียงจ่ายเงินเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องอย่างรุนแรงนะครับเพราะนั้นพอคุณไผ่ลิกบอกว่าเฮ้ยมันปั่นนี่หว่านะเพราะไอ้บอกว่า ไอ้คุยกับเพื่อนในกลุ่มนะแชทที่หลุดออกมาเนี่ยแกบอกว่าเพื่อนๆตอนนี้ใครตามอะไรเรื่องซีเกมอยู่บ้างโลโก้โกงเงินนักกีฬาค่าทำงานอีเวนต์และก็อื่นควรใช้จังหวะนี้ในการเล่นข่าวนะเพราะมันจะไปทิ่ม ที่เดียวกันก็คือทมน ทมนนี่หมายความว่าอะไรนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาเขียนใหม่แล้วโพสต์หน่อยสิเดี๋ยวจะช่วยปั่น คำว่าช่วยปั่นของไอซ์รักชนกเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองคือเอาให้มันเป็นกระแส คำว่าปั่นก็คือให้มันเป็นกระแสเอามาแชร์เอามานำเสนอเอามาจี้เอามาขยี้ นะเพราะ การที่คุณไผ่ลิกเอาแชทนี้ออกมาเปิดเผยเนี่ย ถามว่ามันเป็นการแหกใคร หมายความว่าขึ้นอยู่กับมุมมองเลยนะบางคนก็มองว่าเป็นการแหกไอซ์รักชนก แต่บางคนก็บอกว่าเป็นการแหกรัฐมนตรีกับนักการเมืองหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันลุกลามบานปลายจากเรื่องของโควต้าหวยมาเรื่องของกีฬาซีเกมโกงเงินนักกีฬาค่าทำอีเวนต์ เพราะถ้ามันเป็นเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์ไอ้ก็บอกว่าเป็นการปั่นเพื่อชาติปั่นให้ประชาชนได้ประโยชน์เพราะข่าวแบบนี้มันต้องสร้างกระแส ผมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับข่าวของนักร้องดัง ข่าวของนักร้องดังข่าวของดาราเนี่ยอันนั้นเนี่ยพวกนั้นชอบสร้างกระแสมากนะเอะอะเรื่องจริงเรื่องปลอมแม่งก็มาสร้างกระแสหมดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ก็คือเพื่อเอาไปขายสินค้าเพื่อเอาไป หาแสงเพื่อไปสร้างชื่อเสียงอันนั้นเป็นการสร้างกระแสเป็นการปั่นเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง แต่ไอ้รักชนกเขาบอกว่าเขาสร้างเขาปั่นกระแสเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะ ก็คือประชาชนจะได้ตื่นตัวเรื่องของโควต้าหวยเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของนักการเมืองเรื่องของการโกงเงินนักกีฬาเรื่องของการทำอีเวนต์ต่างๆเห็นไหมฮะประเด็นสำคัญเนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ที่ว่าเราปั่นเพื่ออะไร เราปั่นเพื่อใคร ถ้าการปั่นนั้นไม่ใช่เป็นการโจมตีใส่ร้ายกลั่นแกล้ง ก็สามารถปั่นละเอียดได้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นการปั่น เพื่อประเด็นสาธารณะหรือเป็นการปั่นเพื่อผลประโยชน์ของตนเองส่วนนักการเมืองนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการคะแนนเสียงของประชาชนอยู่แล้วก่อนการเลือกตั้งก็ต้องหาเสียงกันอยู่แล้ว นะเพราะนักการเมืองต้องการคะแนนเสียงไอ้รัชนกก็บอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไผ่ลิกเนี่ยแชร์แชทดังกล่าวออกมา ก็เลยทำให้ไอ้รักชนกเธอโพสต์ต่อเลยนะครับ อยู่ได้นี่คุณไอรักชนกนะ เธอโพสต์ต่อบอกว่าอันนี้คุณไผ่แหกใคร แหกดิฉันหรือว่าแหกรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและก็กีฬาหรือว่าเพื่อนร่วมพรรคหรือเปล่า เพื่อนร่วมพรรคหรือเปล่า นี่ครับ คือตอนนี้ตั้งประเด็นไปถึงเรื่องการทุจริตเงินนักกีฬานะครับที่รู้ๆกันว่าได้ไม่ครบจำได้ไหมครับวันก่อนมีนักกีฬาที่เขาออกมาทวงเงิน จำได้ไหมนะจนสมาคมเนี่ยต้องวิ่งเลยเข้าไปเคลียร์เงินให้กับนักกีฬาอ้าวแสดงว่ามันก็มีความไม่ชอบมาพากลเนี่ยเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะมีความไม่ชอบมาพากลไม่งั้นนักกีฬาจะออกมาทวงเงินเหรอเพราะนั้นไอ้ออกมาปั่นเรื่องของนักกีฬาเรื่องของการไม่จ่ายเงินเนี่ยดีแล้วไง ดีแล้วไงผมย้ำนะมันเป็นประโยชน์สาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นคุณไอซ์บอกว่าท่านใดเห็นว่าการปั่นของดิฉันมีประโยชน์อยากเอาด้วยก็มาช่วยการปั่นนะคะ นะเออเป็นแล้วก็บอกว่าการทำเพื่อคะแนนเสียงหรือว่าสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอ่านดูแล้วคิดไม่ออกด้วยตัวเองไม่ออกจริงๆหรือคะว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์กันอย่างไรถ้าการโกงเปิดโปงแล้วถ้าประชาชนสนับสนับสนุนดิฉันเพิ่มขึ้นเพราะการทำหน้าที่เอาจริงนั่นก็เป็นสิ่งที่ดิฉันใฝ่ฝันเลยเป็นนักการเมืองจะเขินอายทำไมว่าอยากได้รับการสนับสนุนดิฉันอยากได้จริงๆค่ะได้โปรดสนับสนุนให้พวกเราเถอะขอเวลาสี่ปีพรรคประชาชนจะทำให้เห็นว่าประเทศที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันมันน่าอยู่ขึ้นขนาดไหนลูกหลานของเราจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้อย่างไรแล้วประเทศเราจะเหลือเงินไปทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อีกมหาศาลนะครับคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ มีหลายคนถามว่าเอ๊ะประเทศไทยจะมีนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะบ้างก็บอกว่า เอ ไอ บ้างก็บอกซอฟต์พาวเวอร์บ้างก็บอกว่านู่นนี่นั่นนะคุณผู้ชมฟังผมดีนะ แต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันในภาครัฐ ในภาครัฐนักการเมืองเพราะว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบายแล้วก็ใช้งบประมาณหลายแสนล้านบาท แค่นี้ประเทศไทยแม่งก็เจริญแล้วนะคุณผู้ชมหมายถึงว่าเศรษฐกิจไทยก็ดีขึ้นแล้ว เข้าใจป่ะเพราะเงินมันไม่รั่วไง เพราะเงินมันไม่รั่วแล้วก็ถูกเอาไปทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง นโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีที่สุดอย่างยั่งยืนตลอดกาลนานเทินไม่ต้องไปสลับซับซ้อนก็คือแก้ไขปัญหาการทุจริตนั่นแหละครับเศรษฐกิจดีเลยนะจะบอกให้รู้ เศรษฐกิจดีขึ้นมาทันทีมั้งไอ้รักชนกเขาก็เลยชูธงมีเราไม่มีเทา เขาขอโอกาสรอบหน้าสี่ปี ถ้าพวกเขาได้ทำเขาก็จะรับปากว่าจะทำให้เห็นเลยนะ ว่ารัฐบาลที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยประเทศมันน่าอยู่ขนาดไหนมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนอ่าเพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนละว่าจะเชื่อไอ้รักชนกหรือเปล่าแล้วก็จะไปเลือกเธอหรือไม่ ส่วนวาระของพรรคประชาชนซึ่งก็ต้องออกมาชี้แจงเพื่อความโปร่งใสของตนเองนะครับนั่นก็คือประเด็นที่มีผู้ช่วยสสของพรรคเนี่ยนะครับไปให้ข้อมูลกับคุณไผ่ลิกนะว่าเป็นคล้ายๆกับผู้ช่วยบัญชีม้า นะไม่ได้ทำงานเอาเงินมารับเงินเดือนซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนแล้วก็เอาไป โอนเป็นค่าสมัครสมาชิกของพรรค อันนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับเพราะว่าหากมีการกระทำในลักษณะดังกล่าวจริงเนี่ยมันก็เข้าข่ายว่าเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะซึ่งก็เข้าข่ายว่าอาจจะทำให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถูกถอดถอนอาจถูกดำเนินคดีอาญาติดคุกแล้วก็อาจจะทำให้พรรคเนี่ยถูกยุบได้เป็นรอบที่สามหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการจะตรวจสอบคนอื่นตัวเองก็ต้องโปร่งใสด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ไอซ์รัชนกก็เลยบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยไม่ได้แหกไอซ์นะเพราะยังไงไอซ์ก็ยอมรับอยู่แล้วว่าไอซ์ปั่นเพื่อประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็การปั่นนั้นเป็นเรื่องสาธารณะไง เป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านนั่นแหละเอาว่ากันง่ายๆเขาจะตรวจสอบกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเขาจะตรวจสอบกระทรวงเกษตรเขาจะตรวจสอบโควต้าหวยนะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะล่าสุดอีกคุณผู้ชมมันแหกเข้ามาอีกคือตอนนี้มันแหกกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะสรุปก็คือแหกใครนะครับเนี่ยแหกส้มหรือว่าเอาไปเอามากระแสม้วนกลับโดนแหกตัวเองนะครับเพราะคุณสมบัติบุญงามอนงค์ครับบก.ลายจุดมาผสมโรงเขาอีก จะเรียกว่าแกปั่นหรือเปล่าคุณผู้ชมอย่าไปเข้าใจคำว่าปั่นเนี่ยผิดนะคือถ้ามันปั่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยปั่นเพื่อประเด็นสาธารณะเนี่ยอันนี้น่าปั่นมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปปั่นแม่งนักลงนักร้องเอ่อทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียทะเลาะกับแม่ปั่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะเรื่องส่วนตัวเรื่องในครอบครัว ปั่นแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรกับสังคมนะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประเทศชาติต้องเข้าใจก่อนแต่ถ้าปั่นเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ของสังคมเนี่ยอันนี้สมควรปั่นครับเพราะว่าความจริงมันจะถูกชำแหละแจกแจงออกมา ล่าสุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์บอกว่าคุณผู้ชมฟังดีๆนะ มันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปแจกข้าวสารให้กับชาวเขา แล้วก็บอกว่าต้องเซ็นเอกสารรับรองพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนปรากฏว่าเอกสารดังกล่าวถูกเอาไปเป็นเอกสารเพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองและพอเข้าไปเช็คในระบบออนไลน์ก็พบว่าตนเองกลายเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหคุณผู้ชมครับอันนี้หนักนะครับเนี่ยอ่ะข่าวแบบนี้ทำไมไม่ช่วยกันปั่นเนี่ยไอ้รัชนกก็แชร์ออกมาบอกว่าบ้าหน้าบ้าหรือเปล่าเนี่ย ข่าวแบบนี้ที่ต้องช่วยกันปั่น นะก็คือ มีพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งทำทีไปแจกข้าวสารให้กับชาวเขานะครับ คุณผู้ชมถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการที่โอ้โหเลวร้ายมาก เอาข้าวสารไปแจกให้กับชาวเขาแล้วก็บอกเขาว่าถ้าจะได้ข้าวสารเนี่ยนะ ต้องมาเซ็นเอกสารแล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วย ปรากฏว่าเขาก็อยากได้ไงเขาก็อาจจะไม่มีกินเขาก็อาจจะอยากได้ของฟรีหรือยังไงก็ตามแต่แต่เขาก็เป็นผู้ด้อยโอกาสอ่ะเขาอยู่บนเขาอ่ะ เขาก็เลยไปรับข้าวแล้วก็มีความไม่รู้ว่าเขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นรับรองอะไรก็รับรองแต่สุดท้ายเนี่ย ชื่อของเขาดันไปโผล่เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งทั้งทั้งที่เขาจะไปเอาข้าวสารเหมือนกับไปหลอกเขาอะ เห็นไหมฮะประเด็นแบบนี้ช่วยกันปั่นเนี่ยนะมันก็ถูกต้องแล้วนะก็ช่วยกันตรวจสอบกันไปนะครับว่ามีพฤติกรรมในการฉ้อฉลแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น คือมันต้องแยกกันก่อนอย่างประเด็นเรื่องของจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ไปมีประเด็นกับกันจอมพลังใช่ไหมที่มีมีประเด็นกับ การบริจาคเงินให้กับกองทัพเนี่ยผมว่าอันนั้นเนี่ยมันถกเถียงกันได้ นะมันถกเถียงกันได้ไม่ใช่ว่า คือมันเป็นหน้างานนะในภาวะสู้รบภาวะสงครามอ่ะนะผมว่าถกเถียงกันได้นะครับแต่ว่าถกเถียงกันได้หมายถึงว่าอาจจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นตรงเห็นต่างอะไรกันยังไงไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเห็นต่างแล้วจะไปอยู่ฝ่ายจอมพลังเห็นด้วยจะไปอยู่ฝ่ายส้มอย่าไปคิดแบบนั้นครับชีวิตแม่ง อ่ามึงก็เป็นมึงอ่ะอ่ะผมก็เป็นผมอ่ะนะจะไปบอกว่าไปแบกส้มไปแบกตัวนั้นแบบนี้ไม่ใช่หรอกครับมันก็เป็นการเป็นตัวของตัวเองนะทีนี้เราพอมาดูอ่ะพอมีเรื่องของ อ่าโควต้าหวยอย่างเงี้ยมีเรื่องของการไม่จ่ายเงินนักกีฬาอย่างเงี้ยมีเรื่องของการไปหลอกชาวเขาอย่างเงี้ยนะมีเรื่องของการอะไรอ่ะใช้เงินผู้ช่วยไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอย่างเงี้ยนะ เอ่อมี ไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นประโยชน์สาธารณะ เราควรจะช่วยกันพูดมากกว่าข่าวแบบพวกปั่นกระแสข่าวประเภทแบบเรื่องของชาวบ้านเรื่องของผัวเมียเมียนะเรื่องของดาราเรื่องของอินฟลูอ่ะไอ้พวกนั้นก็ปั่นกันจังแต่ข่าวแบบนี้มันควรได้รับการปั่นเพื่อให้เกิดประโยชน์นะกับประชาชนและก็ประเทศชาติสุดท้ายครับเมื่อประชาชนดูผลงานของนักการเมืองแล้วก็จะเป็นผู้ตัดสินในการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเลือกไม่เลือกมันไม่ได้มีปุ่มให้กดเนี่ยเนี่ยมันไม่มีปุ่มมันไม่มีกากบาทบอกว่าฉันเกลียดพรรคนี้มันไม่มี มันมีแต่ว่าให้คุณเลือกพรรคนั้นหรือไม่เลือกใครเลยมันก็มีเท่านั้นคุณชอบใครจากผลงานคุณก็เลือกพรรคนั้นนะพรรคเพื่อไทยเขาขอโอกาสภูมิใจไทยเขาขอโอกาสนะพรรคประชาชนเขาขอโอกาสพรรคต่างๆเขาขอโอกาสแต่คะแนนเสียงเนี่ยมันควรเกิดมาจากผลงานไม่ใช่เกิดมาจากการหลอกลวงแล้วก็การซื้อเสียงนะคุณผู้ชมครับอ่ะก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปได้นะครับวันนี้มี Easy Coffee นะฮะกาแฟดีๆดูแลสุขภาพจากผม Easy ยุคนนะครับของดีของแท้แน่นอนนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox ในกล่องข้อความได้เลยครับ มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนแล้ว ไม่ให้อ้วนละอ่ะเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ